ทอดกะเพราเอ้ยทอดกบให้กรอบ ทอดกบให้มันกรอบสุกเหลืองจักหน่อยเราค่อยมาทอดกะเพรามันสิหอมแด่ เอาน้ำมันเทไว้ใน
เดี๋ยว
กระทะน้อยอะ
ทอดแล้วก็ กะเพรา
กะทิ ตำโคก เพรากบกะเพรากบ ก็ตำโคเละโคเละโคเละ อื้อหือ ฉุนจังเลย ผัดพริกกระเทียม เหยาะน้ำลงไป คนโคเละโคเละ อื้อหือรสเด็ดเลย
รสดิ
รสดีน้ำตาลนี่นะ เปียกเอาซอน รสดีลง พอใหญ่ซู ลงไป น้ำตาลนิดนึง ใส่น้ำปรุงรส แม่น น้ำมันหอยกับมันซีอิ๊วขาวนะ มันหอยใส่แม่ เออ แต่เดี๋ยวน้ำมันหอย ใส่ไปอีกอีก เออเอา ซีอิ๊วขาวใส่บ่ ซีอิ๊วขาวไม่ใส่ คนโคเละโคเละ หอม ขาดอะไร น้ำตาลอีกนิด น้ำเหยาะลงไป อีเทเบิดก็บ่เฮ
บ่เขาแค่นี้ได้
ได้เวลา เทกบลงไป กบที่เราทอดกรอบไว้ เราก็คนโคเละโคเละใบมะกรูดลงไปหน่อย
ต้องฉีก
เอาคนโคเละ หอมมาดิ หอมแล้ว หอมแล้ว หอมน่ากิน หอมน่ากิน เข้าเนื้อดีจังเลย
เอ๊ะ